A day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
น่าเล่นจัดไอ้เหี้ยเหมือนดูซีรีส์เลยเออ
เดนฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เดน ไม่
ขอบายเลยจริงคอมหนูไม่ไหว
ว่างไหมครับ อ๋อโอเคครับ ไม่ขึ้นรถมาหน่อยได้ไหม
ชิบหาย เฮีย ชิบหาย
อายเขา
ชิบหาย เฮีย ชิบหาย เฮีย
มันว่างเกินมันหนาวมากเลยตรงนี้
ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณผู้หญิงว่างไหมครับ อ๋อโอเคครับ ไม่ขึ้นรถมาหน่อยได้ไหมครับขึ้นรถมาหน่อยได้ไหมครับ ไม่เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ครับเดี๋ยวผมให้ตังค์ใช่ไหม ได้ไหมครับได้ไหมครับขึ้นมาได้กันได้ไหม
อะไรสัตว์กูบอกให้มึงพาเขาไปจกแคปมึงจะเอาตังค์ไปให้เขาทำไม
ขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไปจกแคปครับเนี่ย โอเคไหม นั่งข้างหน้าเลยครับนั่งหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยวเธอแค่นี้ก่อนนะ
อะไรไม่ต้องมา
แม่มามีแค่นี้ก่อนนะมามี
โอ้มันมามีแม่มึงอะ
มามีแค่นี้ก่อนมามี ไปขึ้นมาเลยครับขึ้นมา
อย่าให้กูเจอกูเข้าเมืองแล้วลูกกลับขึ้นรถไม่ต้องฝากแล้ว
เอ้ยมามีแป๊บนึงมามี
อะไรใครแม่มึง
ไม่เจอฉันเจอมามี
เฮ้ยเนี่ยหนูชอบคนนี้มากหนูชอบคนนี้มากคือหนูอะอยากไปเล่นที่นี่มากคนดูคือแล้วหนูชอบเสียงผู้หญิงคนนี้มากนี่เสียงนี้เสียงนี้ เนี่ยโคตรน่ารักอะ
ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
อันตรายนะ
ไปด้วยได้ไหมคะไปด้วยได้หรือเปล่าคะพี่เอ็ดเวิร์ด
หนูไปด้วยได้หรือเปล่าคะพี่เอ็ด
หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ดื้อค่ะ
ก็รู้
หนูจะไม่ดื้อ
แล้วถ้าเกิดพี่ปกป้องไม่ทันอ่ะ ใครจะทำยังไงมันจะทำยังไงนะหนูจะทำยังไงถ้ามันวิ่งมา
หนูชอบหนูชอบมากหนูชอบเสียงคนนี้มาก
หนูจะวิ่งหนีสัตว์
พวกมานะ
ไปไหนอีกอะ
ปวดขี้
หนีได้ยังไงคะครบ20ตัวเดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว
ค่ะโชคดีนะคะ
เสียงโคตรน่ารักไอ้เหี้ยหนูอยากเล่นสัตว์อะ
ครับ
ทุกคนว่าเขาจะเห็นหนูหรือเปล่าคะ
ทุกคนว่าเขาจะเห็นหนูหรือเปล่าคะ เสียงเหมาะกับตัวละครที่เขาเล่นด้วยอะ get ปะ get ปะไอ้เหี้ยแม่งแบบ
ไอ้ตรงนั้นมึงจบไปหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
เริ่มมองไม่เห็นแล้วค่ะ
ไม่ตรงนู้นนะไอ้ตรงก่อสร้างนะ
เออหมดแล้ว
มองยากจัง
นี่มึงมาคือไปห้องน้ำ
เข้าไปใกล้อีกหน่อยคงไม่เป็นไร แดเนียล พี่เอ็ดเวิร์ด ไปไหนกันแล้วทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ ไปไหนกันแล้ว เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไร
แดเนียลพี่เอ็ดเวิร์ด แดเนียล
น่ารักมาก เสียงอะไร น่าเล่นเออน่าเล่นไอ้พวกแบบ roleplay จ๋าๆน่าเล่นจัดเลยอะแล้วมันหายากอันนี้คือมันไม่ได้เป็น FiveM ไงมันเป็นเกม ที่คล้ายๆ FiveM อะมันเรียกว่าเกมอะไรสักอย่าง
พบร่างเด็กหญิง อายุวัย16โดยประมาณเสียชีวิตข้างทาง สภาพศพมีรอยกัดปากมีแผลเวอะหวะตามร่างกาย ไม่ เด็กคนนั้น
จะดื้อมันจะหนีไปไหนเลยควายเอ้ย
เขาบอกว่ามีมนุษย์มีขน
เลดเอ็ม
อยู่แถวฮาร์ทแลนด์ค่ะ
เสียงโคตรน่ารักอ่ะ
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปไม่มีอะไรวิเวียนเธอต้องรีบไปให้ถึงที่นั่นแค่นั้นเอง
เสียงอะไรเสียงอะไร น่ารักอ่ะ
เอ็ดเวิร์ดแดเนียลอยู่ไหนกันหรอคะ ผมกลัวค่ะ
น่ารักอ่ะ
ไปด้วย
เนี่ย
คุณเนงจี้คะ เดี๋ยวจะมีคุณผู้หญิงมีคนอยากไปด้วยค่ะ
คุณป๊อปปี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวรอตรงซาลูนก่อนก็ได้เดี๋ยวหมอมา
โอเคค่ะ
ทำแบบนั้น
บันไดไม่ได้สิ นี่มันร้านคุณเคิร์กนะ
เขาไม่รู้
เขาไม่อยู่
น้ำไม่ได้ นั่งแบบ น้ำในกระเป๋าฉันก็หมด
ว้าว เพราะจังเลยค่ะ
หนูชอบไงมันดู roleplay จ๋าเลยอะ get ปะ roleplay แบบเหี้ย เสียงละมุนเออ
ไว้เล่นซะนานอะ
กับเทนเนสซีวอลเกอร์สีเทาของใครครับรบกวน
ยังไม่เคย
เอาไปเก็บในที่ที่ต้องเก็บด้วย
พี่เอ็ดเวิร์ด
โอ้วิเวียน
ไปพี่ไปไหนมาคะ ว่าจะไปปลูกผักกับคุณหมอเอนจี้
โอ้ ใช่ฉันกำลังคิดอย่างนั้นนะ งั้นแดน ฝากดูวิเวียนด้วยละกันนะเดี๋ยววิเวียนพี่ว่าจะไปล่าสัตว์นะ
ค่ะ
เราไปกับแดนกับหมอแองกี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะงั้นกลับมาเจอกันที่นี่นะคะ
ได้เลย
เปิดอยู่ขอไปเข้าห้องน้ำแต่นานเกินไป มายา
มายาน่ารักจัง
เรียกแค่เรียกก็หยุดแล้ว แต่ไร
เฮ้ยใครน่ะ หลบเร็วหลบเร็ว
ไม่นะ
มาชิกตัวเข้ามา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 
อย่าไปบอกว่าหนูพาออกมาที่ระเบียงนะคะเดี๋ยวโดนดู
เฮียน่าเล่นจัด อยากเล่นน่ะ
ไอ้เธอเราไม่อยากอยู่แล้ว ไปหาพี่เอ็ดเวิร์ดกันไม่รู้ค่ะ
น่าเล่นจัด
พี่เอ็ดเวิร์ดบอกว่าไปไหนนะ
ด้านหลังนั้นใคร
น่าเล่นจัดไอ้เหี้ยเหมือนดูซีรีส์เลยเออ
เดนฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เดน
เวียน
ขอบายเลยจริงคอมหนูไม่ไหว
เราไปกันเลยดีกว่าไหม
ไม่อยากอยู่แล้ว
โอเคตามมา เราออกจากอีกด้านนึงไปไหม ไป ฉันจะปกป้องเธอ
ไปเลย ไปหาพี่
เอ้าพี่ซีนยังไม่ไปหรอ
ไปหา
พี่ซีน ไปแล้ว
พี่เอ็ดเวิร์ด
โอเคได้
เฮ้ยมันน่าเล่นมากเลยนะเว้ยคนดูแบบน่าเล่นเหี้ยๆเลยนะ เอาแสดงเอาเขาเคยเล่น FiveM เหรอ
นี่ใช่หอมหรือเปล่า
เขาเล่น FiveM เหรอ อ๋อเขาเล่น FiveM เขาเล่น FiveM มาก่อน
หญิงใดที่มีลักยิ้มที่แก้มสองข้าง
เธอเข้ามาแล้ว ด่ากูแน่ ด่ากูแน่ กูไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วอ่ะ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยโคตรนานแบบนานมากอะนานแบบนานสัสๆอะเธอ อาหารกูจะหมดหลอดเลยเพิ่งแดกไปเนี่ยโคตรนานทำอะไรวะ ถามดิ
กลัว ขอโทษได้ไหมโดนประเทศมันเต็ม
โคตรแบบโคตรพ่อโคตรแม่นานนะเธอฉันเกือบหลับเชื่อปะ ใส่ตัวนี้แหละสีขาวไปง่ายๆเคียไม่ต้องเปลี่ยนเยอะแล้วเดี๋ยวค้างอีก
สีเดิม
หายกูจะหลับใส่สีขาวไปง่ายๆไปให้มันมีอะไรก็ได้ใส่เผื่อ
เอามันไม่สวยมากทำยังไง
เออไม่ต้องใส่ทั้งนั้นอ่ะอยากใส่อะไรใส่เลย
เอาทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
โอ้เธอมันนานมาเธอเรามาให้เขารอเป็นชั่วโมงไหมล่ะเธอ
มันไม่ได้เป็นชั่วโมงเลยเธอ
นานมาก ต้องใส่เสื้อผ้าแล้วกูจะใส่หน้ามึงแทนแล้วเนี่ยเร็ว
วิเวียน
โอเคโอเคมา
ต้องทำเสียงไงนะ
โอเคโอเคมาเปิดกล้องกันนะจะเปิดกล้องกันนะ เปิดกล้องกันนะ
พี่เซฟกลับแล้วหรอคะ หล่อมากครับเหมือนปลาดุกชนสันเขื่อนเลย
ผมจ้าเองครับ
จะตีผมปะครับเนี่ย นี่ผมจะโดนอะไรนะครับ
เดี๋ยวว่ามาตรงนี้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แค้นเหรอแค้นเหรอแค้นเหรอครับแค้นเหรอ
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นข้างล่างเธอสะโพกซ้าย โคตรร้าย เอ๊ะเอ๊ะ
ขออนุญาตไปกินตีน้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ ขออนุญาตไปกินตีน้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ
ต้องมีตีน้อยด้วยเหรอคะ
ขออนุญาตไปกินตีน้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ ขอไปชีวิตจริงครับขอไปชีวิตจริงครับ อะไรนะครับ
ค่ะ
อะไรนะครับไม่ได้ยินครับอ่ะ พูดอะไรนะ
ส่งไปนะกูส่งไปนะ
เขาให้ไปหรือเปล่า ให้ไปไหมครับให้ไปไหมครับ
ไม่
โอ้โหตีน้อยครับชั่วโมงเดียว
No
นะครับคนสวยเดี๋ยวคนสวย
ไป
อะไรนะครับ
ไปกับใคร
ไปเนี่ยไป3 คนครับไอเซิร์ฟด้วยก็ได้4 คน
บ้าง
มีจุกมีผมมีพี่เอสแล้วก็มีเซิร์คครับเซิร์คไม่รู้ว่าเซิร์คมาหรือเปล่า
กี่โมงกับกี่โมง
ไปไม่นานครับไปแป๊บเดียว
คราวนี้กูเปิดตำนานใหม่นะไอ้แจ็ค
ที่แน่ชัด
เปิดตำนาน3,200นะ
ใช่ใช่เวลาที่แน่ชัดเขาออกได้กี่โมงครับ
ตามเป๊ะๆมา
รอแบบไปกินสักอาหารขอสักชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ไหมครับกินตัว
เยอะไป
คือติดคิวมันเยอะหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ต้องกิน
โอ้ให้กี่ชั่วโมงครับให้กี่ชั่วโมง
ผัดกะเพราก็มีที่บ้านทำไมไม่กินอ่ะ ที่บ้านมันไม่แซ่บหรอ
ต้องถามลุงครับว่าแซ่บหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้คดีออกไปเซเว่นโผล่ถนนบรมนี่ยังไม่เคลียร์นะ
นี่ค่ะ
เอาแล้วพี่ไปทำคดีก่อนได้ไงเนี่ยก็ไม่ได้ไปดิพี่
ลงมา เอ้ยกี่ถุงอะที่ตู้มึง
60
ไม่รู้อ่ะ
จนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
จะเข้าใกล้จะไม่ทันระวังการที่แอบรักคุณที่มันงานประจำมันไม่มีรูปแบบหรือว่า
จนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
ก็เข้าใกล้จนไม่ทันระวังการ
มาแจ้งคนออกแก๊งครับ แจ้งคนออกแก๊ง
มันเกิดทำเชี่ยอะไรวะอยากได้คำด่าด่าไม่เป็นหรอกครับ
អើយនារីជឿនលឿនអូនឆាប់ធំលឿនในលពេញក្រមុំស្ដោអើយនារីជឿនលឿនបងសំដាស់ទឿនប្រយ័ត្នគ្មានអ្នកណាយក អើយនារីជឿនលឿនអូឆាប់ធំលឿនในលពេញក្រមុំស្ដោ
เอาอีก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 
ไอ้กระจอกไอ้เชี่ยโง่ ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป
ใครอยากเป็นบังวะ
แต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอ
เองไม่สนใจข้าหรอก
ไอ้หวานมันหล่อจังวะ ไอ้หวานมันหล่อจังแน่
พี่เจษโค้งสวยนะพี่เจษ
เมื่อกี้คือป๊าป๊าพี่เอง เห็นปะ ชื่อ
นี่ไงไฟฟ้ามึงไอ้สัส
ในวันที่เราต้องไกลห่างในวันที่เธอนั้นอ้างว้างอยากให้รู้ว่ารัก
กูก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรแต่กูดูเพียงอย่างเดียวคือมึงขี้ช้ากูต้องมี บ้านที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดต้องมีรถ3-4 คันก็จะ23กูจะต้องมีทุกๆอย่างแค่ดีกูก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการ
นี่คือพ่อแม่ที่ลำเอียงที่สุดที่เคยเจอแก๊สในบ้านรั่วพวกเขาช่วยลูกสาวคนโตและลูกชายแต่กลับลืมไปว่ามีลูกสาวคนรองด้วยลูกสาวคนรองอดทนกับความปวดหัวจากนั้นก็ยืนหยัดขึ้นมาและในตอนนั้นเองพ่อแม่ก็พาพี่สาวและน้องชายมาโรงพยาบาล ลูกสาวคนรองต้องอยู่คนเดียวและฟื้นขึ้นมาในอากาศที่หนาวเย็นเธอโมโหมากที่พ่อแม่ไม่สนใจเธอจากนั้นก็ปล้นคำหยาบออกมาแต่เธอไม่อยากจะถือโทษพ่อแม่ลูกสาวคนรองชื่อด็อกซอนพ่อและแม่มักจะลำเอียง รักลูกสาวคนโตและลูกชายมากกว่าแม่มักจะเก็บน่องไก่ไว้ให้พี่สาวและน้องชายเมื่อเหลือไข่อยู่2 ฟองด็อกซอนก็จะไม่ได้ทาน พ่อเธอก็เช่นกันมักจะซื้อเครื่องฟังเพลงและไอศกรีมให้น้องกับพี่เธอเสมอ ไม่ว่าด็อกซอนจะขอร้องอย่างไร พ่อก็ไม่ยอมซื้อให้ด็อกซอน ให้ด็อกซอนใช้ของเก่าต่อจากพี่สาวกินอาหารที่น้องชายไม่ชอบด็อกซอนรู้ว่าบ้านเธอจน พ่อและแม่ต้องเลี้ยงลูก3 คนมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเธอจึงไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เป็นคนถือป้ายของงานโอลิมปิก จู่ๆก็มีคนมาบอก ว่าประเทศของเธอลาออกจากการแข่งแล้ว ก่อนหน้านี้ด็อกซอนให้ความสำคัญกับโอกาสครั้งนี้มาก เธอต้องอดทนซ้อมวันละ 3-4 ชั่วโมง เธอคาดหวังวันที่จะได้ไปปรากฏตัวในงาน เมื่อจู่ๆได้รู้ว่าเธอจะไม่ได้เข้าร่วม
กินอะไรวะ ไม่รู้จะกินอะไร
ด็อกซอนก็เสียใจมาก เธอจะกลับบ้านไปเล่าให้ครอบครัวฟัง แต่ครอบครัวกลับกำลังฉลองวันเกิดให้พี่สาวอยู่ ด็อกซอนไม่อยากทำให้เสียบรรยากาศ จึงต้องเก็บเอาไว้ในใจ จู่ๆพ่อและแม่ก็พูดว่า ยังไงสะวันเกิดของพี่สาวและด็อกซอนก็ห่างกันแค่2 วัน จึงให้ด็อกซอนเป่าเค้กวันเกิดของพี่สาวด้วย จะได้ประหยัดเงิน แต่เมื่อ2 วันก่อน พ่อแม่เธอสัญญาว่า จะจัดงานวันเกิดให้เธออีกวัน ด็อกซอนเศร้าเสียใจมาก ขีดกลางสุขสันต์วันเกิด ขีดกลางพอได้แล้วหนูเป็นตัวตลกเหรอคะทำไมถึงไม่ฟังกันบ้างเลย หนูบอกพ่อแม่แล้วว่าหนูไม่อยากจัดงานวันเกิดพร้อมพี่สาว แม่เห็นด็อกซอนที่จู่ๆก็โมโห จึงปลอบใจเธอว่าจะจัดให้ใหม่ในปีหน้า แต่ด็อกซอนกลับโมโหยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าแม่มักจะพูดอย่างนี้ทุกปี หนูเป็นคนที่รังแกง่ายมากเหรอคะทำไมถึงไม่ทำไข่ดาวให้หนู หนูชอบกินไข่ดาว หนูไม่ชอบกินถั่วดำ อีกอย่าง ทำไมพ่อถึงซื้อไอศกรีมให้โนอึน คุณลุงจินให้หนูกินไก่ทอด แต่ทุกคนกลับเอาน่องไก่ไปให้โบราและโนอึน และที่ด็อกซอนเสียใจที่สุด คือชื่อของพี่น้องทั้ง3 คน พี่สาวชื่อโบรา น้องชายชื่อโนอึน แปลว่าลูกรักทั้งคู่ มีแต่เธอที่ชื่อด็อกซอน ลูกสาวคนรองที่ต้องอ่อนข้อให้พี่และน้องมาตลอด จึงร้องไห้และวิ่งออกจากบ้านไป เธอนั่งอยู่ใต้เสาไฟคนเดียว เธอเองก็อยากฉลองวันเกิดคนเดียวบ้าง วันต่อมาด็อกซอนกลับถึงบ้านอย่างคอตก แต่กลับเห็นว่าพ่อของเธอรออยู่หน้าประตูบ้าน พ่อมองด็อกซอนอย่างรู้สึกผิด เขาไม่รู้จะพูดอย่างไร ทำให้ด็อกซอนต้องพูดปลอบพ่อ เธอให้อภัยพ่อกับแม่นานแล้ว พ่อมองด็อกซอน จากนั้นก็เอาเค้กออกมาก้อนหนึ่ง ขอโทษนะ พ่อไม่ได้ เป็นพ่อมาตั้งแต่เกิด พ่อเลี้ยงก็เป็นพ่อครั้งแรก เพราะฉะนั้นลูกสาวช่วยเห็นใจพ่อหน่อยนะ ด็อกซอนร้องไห้อย่างซาบซึ้ง จากนั้นก็เป่าเทียน เมื่อกินเค้กวันเกิดจนหมด เธอก็จับมือพ่อและเดินกลับบ้าน เธอคิดว่าพ่อรักเธอที่สุด แต่เมื่อตกดึก แก๊สในบ้านด็อกซอนก็รั่ว พ่อและแม่ตัดสินใจ
อะไรน้อง
ช่วยลูกสาวคนโตและลูกชาย ด็อกซอนที่ถูกลืมอีกครั้ง จึงต้องลุกขึ้นมาเอง พ่อแม่ไม่เคยใส่ใจเธอเลย พวกเขาพาลูกสาวคนโตและลูกชายมาโรงพยาบาล
อย่าเข้าไปหา
ด็อกซอนที่อยู่คนเดียว ได้แต่กินน้ำเพื่อทำให้สมองตื่น พวกคุณเคยเห็นงานศพที่คอควายรื้นเครงขนาดนี้ไหม
เข้ามามาอยู่ด้วยไม่ได้มา
ยาของพวกเขาเสีย
เข้ามาอยู่เฉยๆนะทำงานไม่ได้นะบอกก่อน
แต่ลูกชายยากลับคุยอยู่กับแขกที่มาร่วมงานอย่างมีความสุข ลูกสาวก็ไม่สนใจ กำลังหวดแหวนเพชรของตนเองอยู่ แขกที่มาเข้าร่วมงานศพ ก็เหมือนจะมาเพื่อกินข้าวเท่านั้น หลานชายของย่าเองก็กำลังเล่นเกมกันอยู่ ไม่เห็นความเศร้าโศกเสียใจเลย แม้แต่น้อย เหมือนกับอยู่ในงานแต่งมากกว่า ด็อกซอนพี่สาวและน้องชายมาถึง เมื่อเห็นภาพเหล่านี้ ทั้งสามคนก็ลงมาก นี่คืองานศพจริงเหรอ เหมือนกับงานมงคลเลย เดิมทีด็อกซอนคิดว่าพ่อจะเสียใจมาก เนื่องจากปกติแล้วพ่อรักย่าที่สุด แม้ว่าพ่อจะรักพี่สาวมาก แต่เมื่อใดที่รบกวนการนอนของย่า ก็จะต้องถูกตี อีกอย่างแม้บ้านจะจนแค่ไหน พ่อก็จะซื้อของแพงๆให้กับย่าเสมอ แต่ไม่คิดเลยว่าพ่อจะไม่เสียใจกับการจากไปของย่าเลย และยังลากสามพี่น้องเข้ามาในงานศพย่าด้วยรอยยิ้ม และอวดลูกตัวเองให้กับเพื่อนฟัง ด็อกซอนจึงพูดกับพ่อและป้าว่า คุณย่าใจดีขนาดนี้ แต่ทำไมทุกคนกลับไม่เสียใจกับการจากไปของย่าเลย เธอรู้สึกเศร้ามาก นับตั้งแต่ที่งานเริ่มขึ้น ก็เหมือนจะมีแค่ด็อกซอนคนเดียวที่เศร้า วันต่อมาด็อกซอนเห็นพ่อที่สูบบุหรี่อยู่ คิดว่าพ่อกำลังแอบเสียใจอยู่คนเดียว เธอกำลังจะเดินเข้าไปปลอบใจพ่อ แต่กลับพบว่าพ่อแค่หลับไป เมื่อป้ามาปลุกพ่อ เขาก็รีบลุกขึ้นมา และเริ่มกินข้าวคำใหญ่ๆ ด็อกซอนโมโหกับการกระทำของพ่อมาก เอาที่สบายใจเลย ไม่คิดเลยว่าเมื่อตกดึก พ่อกับลุงก็ร้องเพลงกัน พี่สาวเห็นด็อกซอนที่กำลังโมโห จึงพูดโน้มน้าวเธอ เอาน่า แม้แต่ลูกสาวย่ายังไม่เสียใจ นับประสาอะไรกับลูกเขยล่ะ จากนั้นพ่อที่กำลังหัวเราะอยู่ เมื่อได้ยินเสียงพี่ชาย รอยยิ้มก็หายไปทันที พ่อรีบลุกขึ้นมา พี่ชายที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกา ค่อยๆเดินมาหาพวกเขา เมื่อพี่ชายสวมกอด พ่อเองก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ จึงร้องไห้ออกมา แม่น่าสงสารมาก แม่ที่น่าสงสารของพวกเราทำไมถึงจากเราไปเร็วเช่นนี้ทำไมพวกเราจะไม่ได้เจอแม่อีกแล้ว พวกเราจะไม่ได้เจอแม่อีกแล้ว ส่วนป้าที่ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะเสียใจ เรื่องที่คุณแม่เสียชีวิต ก็วิ่งมากกว่าพี่ชายเช่นกันทำไมถึงเพิ่งมาล่ะ พวกเรารอตั้งนานแล้ว พี่ยังไม่ได้บอกลาแม่เลย แม่คิดถึงพี่มากนะ ด็อกซอนเห็นพี่น้องที่รักกันเช่นนี้ เธอจึงได้รู้ว่าทั้งพ่อและป้าเสแสร้งมาโดยตลอด เพราะว่าพวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จึงต้องอดกลั้นความเสียใจเอาไว้ และจัดงานศพให้ย่า เพื่อที่จะส่งย่าไปสู่สุคติ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพี่ชาย พวกเขาสามารถทำตัวเป็นเด็กได้อีกครั้ง ไม่ต้องอดกลั้นความเสียใจเอาไว้แล้ว คงจะเป็นเพราะพี่ชายคือร่มของครอบครัว เหมือนกับพี่สาวของด็อกซอน โบรา แม้ว่าจะรังแกด็อกซอนมาตลอด แต่เมื่อด็อกซอนได้ถือป้ายอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะบอกว่าไม่สนใจ แต่ร่างกายเธอก็ซื่อสัตย์มาก เธอนับประตูเพื่อรอฟังข่าวของน้องสาว เมื่อรู้ว่าย่าเสียเธอก็เก็บความเศร้าไว้ ไล่น้องๆไปร่วมงานแต่งเหมือนกับผู้ใหญ่ และยังคอยปลอบใจน้องๆระหว่างทาง เธอกลัวว่าด็อกซอนจะนั่งไม่สบาย จึงนำสัมภาระไปวางไว้ที่ขาตัวเอง ขณะนอนก็แกล้ง สวมกอดด็อกซอนที่กำลังเสียใจ และใช้วิธีของตนเอง
มึงโจกอีก
ในการปลอบใจน้องๆ
จริงเหรอ
บางทีเมื่อน้องๆประสบปัญหา พี่สาวที่มักจะรังแกน้อง ก็จะลุกขึ้นมาคนแรก คุณมีพี่สาวแบบนี้ไหม นี่คือพ่อแม่ที่ลำเอียง
สเปคของผู้หญิงที่ชอบ ไม่มีนะครับสำหรับผมเป็นสเปคของผู้หญิงมากกว่า
เจอเวอร์
วันวันไล่เมียผมให้มาตอบแชทหน่อย มันติดพี่เกินไปละกำมันละ
โอ้ยกูสามมองขวาแชมเบอร์
คนไหนอะโซลาบิม
เฮ้ยเมียคนอื่นนะครับช่วยไปตอบแชทเขาด้วยนะเดี๋ยวผมโดนผัวคุณกระทืบมันจะไม่เดียว รักกันจริงก็อย่างน้อยตอบผัวก่อนนะ โซลาบิมพี่ช่วยน้องพี่ช่วยได้แค่นี้จริง
หาเป้าที่คน
มันติดใจอะไรวะพี่ต้องตั้งใจดูละ
ต้องตั้งใจดูเหรอ เขาบอกว่าเขาชอบคนโรคจิตหรือเปล่าถ้าช่องพี่ก็โดดเด่นเลยแค่เรื่องสองเรื่องระหว่างตะโกนกับโรคจิตอะมีสองอันอะ
สเปคของผู้หญิงที่ชอบ ไม่มีนะครับสำหรับผมเป็นสเปคของผู้หญิงมากกว่า
วันวันไล่เมียผมให้มาตอบแชทหน่อย มันติดพี่เกินไปละกำมันละ
อดีเทวดาตัวน้อย
ถ้าคุณอยากให้ผมถอดคุณก็มาถอดให้ผมดิ
ฮะ
คุณก็มาถอดดิครับ แกก็กลับมาถอดให้เราดิ
เวอร์
อ้าวถอดหน้ากากแล้วคุณคิดอะไรอ่ะ
อ๋อโทษครับ จะถอดให้ยังไงอะคะ
เฮ้ย
ถอดอะไรกันครับเนี่ยคุยอะไรกันเนี่ย
ถอดหน้ากากครับถอดหน้ากากไม่ใช่ถอดเสื้อผ้า
ไม่ต้องทำเสียงอ้อล้อด้วยครับ
จะทำเสียงอ้อนได้ไหมครับ
จะให้ตึงเหรอคะ
ดีครับแจ็คกี้9ฮาฟับแจ็คกี้9ฮาฟับ
โอ้เวอร์
สนามบินล่างไหมครับไปดูยัง
แล้วสรุปถอดให้ได้หรือเปล่าคะ
เอาถอดเองเลยครับทั้งนั้นอ่ะ
แล้วมันจะถอดยังไงคะ ถอดให้ไม่ได้อะดิ
ก็แค่เอามือสองมือขึ้นมาแล้วก็ถอดเลยครับ เนี่ยถอดไม่ยากครับ
ถอดให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย เอาคุณยังไม่ถอด
You don't know
HP.
No bullet, no bullet.